เต้าลิศนะคะมาอวดรูปสวยๆ ตอนที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่โคเชล่าพอได้ดูรูปชัดๆ นี่มันตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิตจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม ชุดก็ดีค่ะ คนก็สวยหุ่นเธอนั้นเป๊ะมากเลยเนาะ100 คะแนนเต็มกันไปเลยค่ะ ใส่แล้วดูขายาว แถมชุดนี้เนี่ยตอนเต้นก็คือแบบเซ็กซี่เกินต้านกันไปเลยนะคะ ซึ่งชุดสีทองก็สวยมากๆ ใส่แล้วเนี่ยมันขับผิวค่ะทำให้น้องเนี่ยดูเป็นตัวมัมตัวแม่กันไปเลยเนาะดูแล้วมีพลังค่ะ อย่างเมื่อวานเนี่ยที่เล่นคอนเสิร์ตที่เม็กซิโกนะคะ เธอก็ใส่ชุดสีทองด้วยใช่ไหมโห อันนั้นก็สุดยอดมากๆเลย ไม่รู้ว่าวันนี้ค่ะน้องลิซ่าเนี่ยจะมีการเตรียมชุดใหม่ๆนะมาเล่นคอนเสิร์ตในเม็กซิโก วันที่ 2 ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็มารอตามดูกันไปนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ตอนนี้น้องลิซ่ามีเอาภาพเบื้องหลังนะตอนเสร็จงานเบาๆ เอามาลงให้กับลิงได้ดูกันค่ะ แล้วก็แอบบอกด้วยนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าเห็นพ่อหนุ่ม Zach ค่ะ แกก็เข้ามากดไลค์นะ ให้กับรูปของน้องลิซ่าตลอดเลยนะคะ ส่วน ดีเจsnake ค่ะ เรียกว่าช่วงนี้ก็นานๆมาที แต่ก็ยังมาอยู่นะคะ รูปล่าสุดที่แกเข้ามากดไลค์ก็คือภาพเซตนี้ที่น้องลิซ่าเอามาลงใน IG ของเธอนั่นเอง ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ พี่จีซูก็มีการมาปล่อยความสุข 103% นะคะ มีขอบคุณเจ้าแชงด้วยเหมือนกัน ก็บอกว่าขอบคุณนะคะที่มาหาค่ะอย่างลับๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยดันรู้ก่อนกระรอกแชงค่ะกะจะเซอร์ไพรส์พี่ซูสักหน่อยนะแหมก็อดเลยอะนะ แต่ยังไงก็ตามค่ะถือได้ว่าเธอนั้นก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะ บวกกับว่าตอนนั้นรู้สึกว่าโรเซ่ก็จะอยู่ที่อเมริกาด้วยก็มีการบินมาเจอกันนะคะ ก็เลยมีภาพประทับใจออกมาให้เห็นแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นรูปภาพค่ะที่พี่ซูก็บอกว่าเจ้าแชงนี่แหละค่ะ เป็นคนถ่ายให้นะ ก็เลยเอามาอวดให้กับลิงได้ดูอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า